กลับมานะครับรีวิวเคสราคาประหยัดกันอีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้เรามาจากแบรนด์ Antec นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่รีวิวไปบ่อยมากๆเช่นเดียวกันนะครับบ่อยจนไม่รู้จะเรียกให้ตัวนี้มันต่างกับตัวนู้นยังไงวะเพราะว่ารหัสอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มต้นว่า เอ็น เอ็กซ์ เป็นส่วนใหญ่นะครับตัวนี้คือ เอ็น เอ็กซ์ สามหกศูนย์ Elite นะครับกับงบประมาณที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กลางๆนะครับ หนึ่งพันสามร้อย เท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่ร้านแล้วแต่โค้ดที่คุณกดได้นะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เน้นความคุ้มค่าอีกเช่นเดิมนะครับคุ้มค่ายังไงพัดลม อาร์ จี บี นะครับมา สี่ ตัวนะครับก็เป็น addressable ARGB แล้วก็มีไอตัว controller ในตัวเคสให้มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนอื่นนะครับเคสตัวนี้จะเป็นเคสที่ form factor ค่อนข้างจะเล็กสักหน่อยนะครับเล็กที่นี่หมายความว่ามันก็ใส่ เอ ที เอ็กซ์ ธรรมดานั่นแหละแต่ว่าด้านหน้ามันจะถูกย่นเข้ามาทำให้ตัวเคสเนี่ยไม่สามารถใส่การ์ดจอได้ยาวมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ผมมองว่าเหมาะกับคนที่ใช้การ์ดจอแบบไซส์ที่ไม่ได้ยาวตัวเมนบอร์ดมากก็ประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรบวกลบอะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถใส่ตรงนี้ได้และมันจะดูเต็มๆพอดีไงฮะก็จะเป็นตลาดของกลุ่มคนใช้เคสพวกนี้แหละครับแต่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงวัสดุเป็นยังไงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทเนี่ยเดี๋ยวมาว่าตรงๆเลย Dimension นะครับอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปดคูณสองร้อยสิบคูณสี่ร้อยเจ็ดสิบสองนะครับก็จะเห็นว่า สามร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยเป็นในส่วนของความลึกแล้วก็ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยเป็นในส่วนของความสูงนะครับเคสปกติแล้ว สอง อันเนี้ยมันจะอยู่ตัวเลขใกล้ๆกันอาจจะสูงกว่านิดนึงแต่ตัวนี้จะเห็นว่า สามร้อยเจ็ดสิบแปด กับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นี้ก็มีความแตกต่างกันอยู่เยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบเคสที่มันดูไม่ค่อยสมส่วนแต่โดยรวมแล้วนะครับถ้าคนที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อลังการมากแบบนี้ก็จะดูลงตัวกว่านะครับ Form Factor นะครับก็เป็น Mid Tower ธรรมดานะครับแต่ว่า Mid Tower ตัวนี้ฮะมันก็จะมีความสูงที่มากกว่า Mid Tower ทั่วไปเล็กน้อยเพราะว่าเขาออกแบบมาให้ใส่หม้อน้ำด้านบนได้ด้วยนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยวัสดุนะครับ อันนี้เป็นตะแกรงโลหะนะครับเป็นโลหะนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะครับซึ่งช่องนี้มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับเป็นแค่ส่วนของความสวยงามเฉยๆแล้วก็อาจจะสามารถดูดอากาศเข้าจากด้านข้างได้เพิ่มเติมเล็กน้อยโลโก้ Antec สีเงินตรงนี้นะครับก็เป็นโลโก้ที่ built in ติดมากับไอตัวตะแกรงตรงนี้ไม่สามารถถอดได้นะครับและเดี๋ยวเราถอดออกมาให้ดูนะครับภายในเป็นยังไงตัวนี้เวลาคุณจะถอดคุณก็เอามือแทรกเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็กระชากมันออกมานะครับก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะฮะเนี่ยค่อยๆปลดออกมาทีละส่วนนะครับช้าๆมิฉะนั้นก็อาจจะมีการแตกหักได้เหมือนกันอ่ะ นี่ถอดออกมาแล้วนะครับยังไม่หักนะครับถือว่าโอเคได้อยู่นะครับภายในฮะมีพัดลมให้มาแล้วสามตัวนะครับซึ่งพัดลมตรงนี้เป็น ARGB ทั้งหมดนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือคุณถ้าคุณไม่ชอบไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสามตัวเนี้ยคุณสามารถถอดและเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรก็ได้ เพราะว่าตัวนี้ถึงแม้จะเป็นเคสที่ไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าดูจากแค่ข้างหน้าเนี่ยมันก็เป็นเคสแบบ mid tower ขนาดเต็มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณใส่ หนึ่งร้อยสี่สิบ สาม ตัวก็ได้เช่นเดียวกัน แต่น่าเสียดายนะที่เขาให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มา ถ้าให้ หนึ่งร้อยสี่สิบ มา สาม ตัวเลยเนี่ย ก็อาจจะดูเต็มมากกว่านี้นะครับ แต่ก็นะด้วยความที่เขาคงคิดว่าคุณอาจจะเอาหม้อน้ำมาติดตรงนี้ และหม้อน้ำส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยสำหรับคน budget ไม่ได้มากครับ มันก็จะเป็นในไซส์ของ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรสาม ตัวหรือว่า สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรอันนี้ก็สามารถติดตั้งเข้าไปได้เลยนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการทำแบบ push and pull configuration เขามีพัดลมรอมาแล้ว สาม ตัวครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าตะแกรงของมันเนี่ยมันก็เป็นดักฝุ่นหยาบไปเฉยเรียกง่ายๆว่ามันแทบจะไม่ได้ดักฝุ่นอะไรเลยครับเนี่ยคือคุณเห็นตะแกรงเป็นยังไง มันก็เท่าที่คุณเห็นอ่ะมันไม่ได้มี dust filter อะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องฝุ่นเคสตัวนี้ก็อาจจะมีปัญหาอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับคนบางคนก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสนะครับในงบประมาณเคสแค่นี้ ด้านบนนะครับมันจะมีอยู่สองส่วนตรงส่วนฝาหน้าที่ผมให้ดูเมื่อกี้อันนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นโลหะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ถือเป็นวัสดุที่โอเคนะครับ ตรงนี้เลยฮะก็เป็น dust filter นะครับแบบยังไงเดี๋ยวกลางๆนะครับมันจะละเอียดกว่าไอ้ด้านหน้าเมื่อกี้ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ไม่ได้กันฝุ่นละเอียดได้มากมายเท่าไหร่ก็เป็น dust filter มาตรฐานของพวกเคสทั่วไปที่เป็นแม่เหล็กอะครับคุณเห็นเคสปกติเป็นยังไง ตัวนี้ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็สามารถถอดล้างได้อะไรอย่างนี้นะครับภายในฮะก็จะเห็นว่ามีพื้นที่การติดตั้งพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรมา สอง ตัวนะครับ อันนี้ไม่สามารถใส่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้นะ เพราะว่าด้วยความที่เคสของเขาเนี่ยมันเป็น form factor แบบสั้นใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตัวก็ค่อนข้างจะเกือบๆพอดีแล้วยังเหลืออยู่นิดนึงด้านข้างตรงนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าเออ น่าจะขยายให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงก็พอแล้วก็ใส่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ได้นะ แต่ว่าก็ไม่รู้สิ ก็อาจจะมีในรุ่นอื่นๆของแบรนด์นี้นะครับ ก็พยายามแบ่ง segment ให้มันชัดเจนมากขึ้น แล้วก็รูน็อตเนี่ยมันเป็นรูแบบตายตัวนะครับ ไม่สามารถสไลด์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณติดตั้งหม้อน้ำอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะครับว่าหม้อน้ำคุณมันจะตรงกับ pattern นี้หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ผมคิดว่าตรงนะ เพราะเขามีการเว้นช่องมาให้ในระดับแบบเป๊ะๆของหม้อน้ำครับ แต่ผมไม่การันตีไม่ confirm นะครับ ก่อนซื้อศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ หรือไม่ก็เอาหม้อน้ำคุณไปเทียบที่ร้านเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ใช้หม้อน้ำไม่ต้องสนใจนะครับ พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรก็ได้ใส่เข้ามาเลยฮะแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงบริเวณนี้นะครับ มีปุ่ม ไอ โอ ทั้งหลายนะครับ ก็คือปุ่ม power แอล อี ดี นะครับ ไม่ใช่ปุ่ม reset นะ นี่คือปุ่มเปลี่ยนแบบไอ effect ARGB ของตัวพัดลมเขานะครับ เพราะว่าภายในมี controller ในตัวนะครับ แล้วก็มีไฟสถานะ power กับ storage นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเสียบก็ได้ในเคสนะครับ ตรงนี้จะมี ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ เป็น ยู เอส บี ธรรมดาเป็น gen เก่านะครับ แล้วก็มีช่อง สามจุดห้า นะครับ หูฟังไมโครโฟนแยกมาไม่ combo สุดท้ายแล้วเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ โดยรวมแล้วก็ตามมาตรฐานของเคส segment นี้นะครับ ไม่ขอชมหรือไม่ขอว่าอะไรแต่อย่างใด ด้านข้างครับ ฝาตัวนี้เป็นฝา Temper Glass เต็มบานนะครับ เต็มบานในที่นี้หมายความว่าเต็มบานจริงๆ ไม่มีโครงสร้างเหล็กอะไรมานะครับ และก็ไม่มีที่ค้ำด้วยเช่นกัน การถอดเนี่ย คุณถอด thumb screw สี่ตัวตรงนี้ และคุณระวัง คุณเอามือประคองไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยงัดลงมานิดนึงเนี่ยมันจะร่วงลงมาเลยนะครับ โดยที่ Temper Glass ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารมดำประมาณไหนนี่เดี๋ยวผมจะลอกสติ๊กเกอร์ออกนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็มีการรมดำมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะ drop ไฟไม่ให้ออกมาทิ่มตาพวกเม็ด แอล อี ดี คมๆเงี้ยจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบทึบจนแบบเป็น stealth look อะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนตัวผมว่าแบบนี้ก็โอเคนะครับ กลางๆดีนะฮะ ความหนานะครับตัวนี้สเปคเขาบอกมาว่ามันเป็นประมาณ สี่มิลลิเมตรซึ่งเมื่อกี้ลองเอา Vernier Caliper วัดดูแล้วมันก็ สี่มิลลิเมตรจริงๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ผมรู้สึกว่าด้วยความที่มันไม่ได้มีเฟรมอะไรมาต่างๆแล้วผมไม่แน่ใจวัสดุกระจกของตัวเขานี่เป็นเกรดประมาณไหนนะครับ ก็จะรู้สึกได้ว่าถึงแม้ เป็น สี่มิลลิเมตรแต่ว่าความแข็งแรงอะไรต่างๆ มันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าพวกเคส สามพัน กว่าๆที่มันมีเฟรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นตามความรู้สึกของผมนะอาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่ผมก็คิดว่าเออด้วยความที่ไม่มีเฟรมอะไรเงี้ยคุณต้องระวังอะไรมันเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่าถ้ามันแบบบิดหรือว่ามันไปกระแทกมุมอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีการแตกได้ง่ายนะครับ แต่ก็นะสำหรับเคสราคาแค่นี้ให้ tempered glass ที่มัน สี่มิลลิเมตรมาเนี่ยครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ เพราะว่าเคสไอ้แบบพวกนี้ปกติเนี่ย tempered glass มัน สาม นะครับ ตัวนี้มันจะหนากว่าชาวบ้านเขานะ ภายในนะครับก็ยังคงแบ่งเคสเป็นการออกแบบ dual chamber มาตรฐานนะครับ เคสใหม่ๆก็ dual chamber หมด แปลว่าอะไร แปลว่า สอง ห้องนะครับ ห้อง mainboard กับห้อง power supply นะครับ ก็แบ่งกันตรงบริเวณนี้นะครับ ดีไซน์ต่างๆ ก็เคสปกติมันก็อย่างนี้แหละครับ ก็คือมีการคัตเอาต์ตรงบริเวณหลังเมนบอร์ดสำหรับคนที่ถอดใส่ backplate ของตัว sink ซี พี ยู นะครับ มีช่องตรงนี้สำหรับไฟเลี้ยงตัว ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ช่อง ยี่สิบสี่ pin ช่องการ์ดจอ SATA ต่างๆ ก็จะออกมาตรงช่องบริเวณนี้นะครับ หลักๆแล้วนะครับ ก็จะลองถูๆกันดูตัวนี้มันก็ไม่ได้มีการลบคมอะไรมามากมายดีขนาดนั้น แต่ว่าเป็นการพับเข้าไปแทนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่น่าจะบาดมือถ้าคุณไม่ซวยจริงๆ แต่ว่าตรงนี้มันก็มีความรู้สึกที่คมบ้างเพียงแค่ช่องหลักๆ พวกนี้ที่ต้องร้อยสายไฟที่ต้องเอามือผ่านบ่อยๆนะครับ มันก็ไม่ได้คมแต่อย่างใดนะครับ ส่วนวัสดุนี่ก็ ก็เรียกว่าตามราคานะครับ เคสแบบงบประมาณพันกว่าบาทมันก็จะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะฮะ ว่าในเรื่อง clearance บ้างนะครับ clearance ตัวนี้ครับก็ ซี พี ยู cooler นะครับได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรก็ถือว่าเป็น ซี พี ยู cooler ขนาดมาตรฐานนะครับ ถ้ามันเป็น Sink Tower สิบสอง เซนที่มันแบบใหญ่กว่ามาตรฐานมี heat pipe ยื่นขึ้นมาเยอะเนี่ย ตัวนี้ต้องระวังนะครับ ด้วยความที่ ฝาข้าง Temper Glass แล้วก็ล็อกจากด้านนี้ด้วยเนี่ย บางทีคุณติดตั้งเข้าไปคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ว่าคุณพอขันเข้าไปแล้วมันไปกดกับ heat pipe ซึ่ง heat pipe บางทีพวก Sink Tower เนี่ยมันยืดออกมาแล้วค่อนข้างคมอาจจะทำให้ไอ้ Temper Glass ของคุณมันวิ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำว่าไปดูสเปคคุณก่อนนะครับ ไม่ใช่ประกอบไปเลยว่า ซี พี ยู cooler หรือว่า Sink คุณเนี่ยมันเกิน หนึ่งร้อยหกสิบมิลหรือเปล่า ถ้ามันเกินอย่าไปเสี่ยงเพราะ Temper Glass เนี่ยเผลอๆเป็นราคาหลักๆของไอ้เคสตัวนี้เลยนะครับ แตกแล้วไม่รู้หมอจะรับเย็บหรือเปล่าด้วยซ้ำนะ ต่อมานะครับไอตัว จี พี ยู เนี่ย สอง ร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ซึ่ง สองร้อยเก้าสิบ ในที่นี้ก็คือแปลว่าคุณต้องใส่ชนฝั่งนี้นะ และอันนี้ก็ลองดูนะครับ มันมี clearance สำหรับหม้อน้ำอยู่นะครับ ถ้าหม้อน้ำคุณใส่ขนาดเต็มแล้วก็ push and pull configuration เข้าไปอีกเนี่ยฮะ คุณก็ลองหักลบนะครับว่าการ์ดจอของคุณเนี่ยจะใส่ได้ยาวเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่ามัน สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ กำลังโอเคนะครับ แต่ว่า ก่อนนะ คนที่ใช้เคส budget ราคาประมาณนี้ก็คงไม่ได้ยัดแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ อะไรเข้าไปแล้วอยู่ป่ะ หรือไม่แน่นะ บางคนอาจคิดว่าเออซื้อการ์ดจอหมดแล้วก็เลยเอาเคสราคานี้ก็ไปแล้วแต่นะครับ แต่ก็ลองดูกันด้วยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่สเปคประมาณนี้แบบความยาวแค่นี้คุณไม่น่าจะใส่พวก อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ หรือว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ ได้อยู่แล้ว พวกนั้นนี่มัน สามร้อยมิลลิเมตรขึ้นไปหมดเลยฮะ ด้านล่างครับก็จะเห็นว่ามันก็มีพื้นที่สำหรับการยึดอุปกรณ์อย่างเช่นพวก storage สองจุดห้า เนี่ยเอามาวางตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการจะแบบอยากจะโชว์ เอส เอส ดี เนี่ยมันก็สามารถทำได้ ด้านหลังตัวเคสนะครับ ก็เป็นเหล็กแผ่นรีดเย็นที่มีความบางอยู่ในระดับงบประมาณของเขาอ่ะพันกว่าบาทนะครับ อันนี้ถ้าคุณเคยจับเคส สองพัน มาคุณก็จะเห็นว่ามันก็อาจจะหนาขึ้นกว่านี้ประมาณเกือบๆเท่านึงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสหรือว่าไม่ได้ตั้งใจแบบ อะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็คงไม่ได้แบบรู้สึกอะไรนะครับสำหรับเคสทั่วไปแต่ก็งบประมาณเท่านี้คุณก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คุณจะเห็นว่ามีพัดลม สิบสอง เซนหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลมาให้ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น RGB เป็นแบบ sync กับไอ้พวกข้างหน้าเลย ถ้าเอฟเฟกต์ตัวเดียวกันเนี่ยมันก็มาโผล่ตรงนี้เหมือนกันด้วยการควบคุมไอ้ปุ่ม แอล อี ดี ด้านบนนะครับแต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนก็ได้ไม่มีใครว่าแต่เพียงแค่ว่าเคสราคาพันกว่าบาทเขาให้แบบนี้ก็คงจะหมายความว่าเน้นความคุ้มค่าในส่วนของพัดลมเป็นหลักเช่นเดียวกันนะครับ ตรงช่อง Back ไอ โอ นี่ก็มีการลบคมมาในระดับที่โอเคนะไม่ได้ได้เลือดแต่อย่างใดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้โดนบาดไม่ได้โดนบาดอันนี้ครับไปโดนบาดไอ้แผ่นที่แถมมาจากเมนบอร์ดแหละ แต่ถ้าเป็นเมนบอร์ดระดับกลางขึ้นมาหน่อยมันก็มี pre-built มาแล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับ ลงมาด้านล่างฮะ เจ็ดช่องครับ Mid Tower ปกติก็ เจ็ด ช่องนะครับ โดยที่ช่องบนเนี่ยก็จะเห็นว่ามันสามารถถอดออกมาได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้ในขณะที่ช่องอื่นๆเนี่ยมันจำเป็นจะต้องหักทิ้งทั้งหมดนะครับ อย่างไรก็ตามครับผมคิดว่าเขาน่าจะแบบ เออเลือกให้แบบถอดมาได้ตั้งสักสองช่องนะ เพราะเดี๋ยวนี้การ์ดจอต่อให้เป็นการ์ดจอ budget เนี่ยมันก็แทบจะหาช่องเดียวไม่ค่อยได้นะ ส่วนใหญ่เป็นสองสล็อตทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ก็นะตามราคานะครับ ไม่ต้องซีเรียสกันมากนะครับ แล้วก็วิธีการใส่คุณก็อาจจะปลดไอ้ตรงนี้แล้วก็สไลด์ออกมาขันน็อตเข้าไปจากด้านข้างนะครับ power supply ด้านล่างนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่แบบต้องใส่เข้าจากด้านหลังอยู่ดีฮะ ฝาตรงนี้นะครับ ด้านหลังไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับ ก็เป็นโลหะธรรมดานะครับ ฟังเสียงฮะ ก็ไม่ได้หนาเท่าไหร่นะครับ ตามราคาของเขานะครับ ภายในก็ไม่ได้มีวัสดุซับเสียงอะไรมานะครับ แต่ว่าการบิดงอมันก็สามารถทำได้ในระดับหนึ่งไม่ได้มากนะ แต่มันก็ยังบิดงอได้เพียงแค่ถ้าคุณไม่จับผิดก็อาจจะไม่ซีเรียสแต่ว่าถ้าคุณเคยจับเคสสองพัน สามพันมาแล้วก็ก็ตามนั้นนะครับ คุณภาพขึ้นอยู่กับราคานะครับ ภายในก็จะเห็นว่ามี clearance ในระดับหนึ่งนะครับ เป็น clearance ที่ไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันก็สามารถซุกพวกสายไฟไว้ตรงบริเวณช่องนี้ หรือว่าตาม ช่องพวกนี้ได้เหมือนกันนะแต่ก็อาจจะเอาไว้มัดใหญ่ๆเนี่ยซ่อนยากหน่อยนะเขาแนะนำว่าเก็บไว้ด้านล่างแล้วก็ร้อยออกมาเฉพาะตรงตัวสายที่ใช้ไม่ใช่มามัดอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้นะครับโดยรวมแล้วนะครับ power supply เนี่ยก็สามารถใส่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรได้นะครับในกรณีที่คุณไม่มีไอ้ hard disk case ตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าคุณใส่ hard disk case ตัวนี้ซึ่งมันก็รองรับ สามจุดห้า สองจุดห้า นะ สองจุดห้า อยู่บน สามจุดห้า อยู่ล่างนะครับก็จะทำให้ตัว power supply ของคุณเนี่ยใส่ตรงนี้แล้วก็สายไฟอาจจะต้องมาซุกๆตรงนี้นะครับแต่ถ้าคุณถอดออกไปเนี่ยมันได้ถึง สามร้อยสิบห้ามิลลิเมตรเลยแต่ใครมันจะใส่นะ power supply สามร้อยสิบห้ามิลลิเมตรน่าจะไม่ค่อยมีหรอกนะครับขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเห็นว่าช่องพวกนี้มันก็ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการยึด storage อะไรมากมายนะครับแนะนำว่าไปยึดด้านหน้าตรงนั้นนะดีแล้วครับแต่ถ้าในกรณีที่คุณไม่อยากจะใช้ไอตัว controller ของเขาเนี่ยที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าเคสตัวนี้มันก็ยังคงรองรับ ARGB อยู่นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับอันนี้คุณสามารถเสียบเข้าเมนบอร์ดหรือว่า accessory ของคุณที่มันเป็น ARGB เพื่อรับเอฟเฟกต์ไฟจากตรงนั้นก็ได้เช่นกันครับส่วนด้านล่างนะครับก็มี dust filter แบบบีบออกนะครับซึ่งอันนี้ก็มีการเว้าหลบช่องไอ้ขารอง power supply มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็การถอดการใส่มันก็อาจจะเสียเวลานิดนึงนะแบบนี้ไม่ใช่แบบสไลด์ออกตามราคาเคสนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะจะเห็นว่ามันมีน็อตนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการจะใส่ hard disk case ตัวนี้คุณก็ถอดไอ้น็อตตรงนี้ออกได้เช่นกันครับก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สำหรับ เอ็น เอ็กซ์ สามหกศูนย์ Elite ตัวนี้นะครับคำถามแรกเลยนะครับคือไอตัว Elite กับไม่ Elite เนี่ยมันไม่รู้ว่าแตกต่างกันยังไง อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าในเว็บต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นชื่อตัว Elite แต่ว่าพัดลมหลังเนี่ยเป็นพัดลมดำธรรมดาไม่ใช่พัดลม RGB นะครับแต่พอเป็นตัว Elite แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นพัดลม RGB ทั้ง สี่ ตัวนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ฟีเจอร์ตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยก็จะเห็นแต่ตัว Elite นะครับในราคาประมาณ พันสามร้อย กลางๆ หรือว่าประมาณ พันสี่ร้อย ต้นๆ แล้วแต่ร้านนะครับโดยรวมแล้วความคุ้มค่าเป็นยังไงนะครับก็เน้นในเรื่อง สอง จุดนะครับจุดแรกเลยคือ Tempered Glass สี่มิลลิเมตรถือเป็น Tempered Glass ที่หนามากๆนะครับสำหรับ segment ของเคสราคาพันกว่าบาท เพราะว่า สี่มิลลิเมตรเนี่ยไอความหนาประมาณนี้มันใช้ยาวมาถึงเคสประมาณ สามพัน สี่พัน เลยด้วยเช่นเดียวกันนะครับและก็พัดลมที่ให้มาจัดว่าเยอะนะครับเยอะและเป็น RGB ทุกจุดไม่ใช่พัดลมกักนะครับในขณะที่เคสหลายๆตัวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเห็นว่า RGB แต่ว่าก็จะมีพัดลมธรรมดาให้ไปด้วยตัวนี้ไม่มีพัดลมธรรมดาสักจุดนะครับทุกตัวเป็น RGB หมดถึงแม้ว่าตัวพัดลมเองจะไม่ใช่ addressable RGB แต่ว่า controller เขารับเป็น addressable RGB ได้นะครับนั่นแปลว่าถ้าคุณมีเมนบอร์ดสมัยใหม่ที่มันมีแบบไอช่อง addressable RGB ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเมนบอร์ด mid ขึ้นไปเนี่ย mid range ขึ้นไปมันก็จะมีทั้งหมดแล้วนะก็หมายความว่าคุณสามารถเอามาใช้กับเคสตัวนี้ให้สามารถแสดงเอฟเฟกต์เดียวกับเมนบอร์ดของคุณและควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดแต่ละค่ายได้เลยด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วน F เอฟเฟกต์อะไรต่างๆถ้าคุณไม่ใช้เมนบอร์ดเนี่ยก็เรียกได้ว่าให้มาเยอะแล้วนะครับเพียงแค่ว่าประมาณว่าคุณอยากได้สีอะไรคุณก็อาจจะต้องล็อกไว้ตามนั้นเท่านั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเมนบอร์ดเดี๋ยวนี้มันก็มี ARGB หมดอาจจะไปเอาตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแค่ถ้าไม่มีก็ใช้ได้ด้วย controller ตัวเองเฉยๆขอว่าอีกทีหนึ่งนะครับส่วนวัสดุเนี่ย ตามราคานะครับพันกว่าบาทผมคงไม่ได้เชียร์นะ เอาจริงๆผมก็เป็นคนที่ตรงๆอยู่แล้วนะครับสำหรับการรีวิวเคสนะครับ ด้วยความที่งบประมาณมันไม่มาก มันก็คือให้ความรู้สึกแบบพันกว่าบาทจริงๆ มันไม่ได้แบบประมาณโอ้โห ดีเท่า สองพัน มันไม่ใช่นะครับ ถ้า สองพัน ดีดีเท่า สองพัน แล้ว สองพัน จะขายอะไร แล้วถ้า สองพัน ดีเท่า สามพัน สามพัน จะขายอะไรใช่ไหมเอาเป็นว่าทุกกลุ่มเคสเนี่ยราคาจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าวัสดุตัวเคสมันบางมันหนาแค่ไหนอย่างตัวเนี้ย ก็พอเข้าใจนะครับว่ามันพันกว่าบาทจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องวัสดุเนี่ยยังไงก็ตามนะครับวัสดุมันก็เป็นแค่ feeling สัมผัสแต่ว่าเรื่องความแข็งแรงอะไรต่างๆเนี่ยมันเอาอยู่อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่อุปกรณ์ที่คุณจะเอาไปทุ่ม ทิ้งลงพื้นอะไรอย่างนี้ที่ไหนมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าเหล็กที่มันอาจจะค่อนข้างบางสักหน่อยเน้นในเรื่องฟีเจอร์หรือว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าเคสเนี่ยด้านหน้ามันจะหุบสั้นเข้ามาทำให้ไม่สามารถใส่การ์ดจอเกิน สามร้อยมิลลิเมตรได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตัวนี้น่าเป็นทางเลือกให้คุณได้ดีเลยเพราะว่าถ้าอุปกรณ์คุณมันเป็นไซส์แบบ perfect fit อย่างเงี้ยมันก็จะดูลงตัวเลยฮะ